สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ วันนี้แม่หมอกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำนาย ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ขอให้ท่านยึดวันเกิดตามนี้เป็นหลักนะคะ และถ้าท่านใดต้องการจะสนับสนุนแม่หมอนะคะ สามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ วันนี้เป็นไพ่รายสัปดาห์นะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันนี้คือวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ให้ทุกท่านแล้วนะคะ รวมถึงไพ่ Clarify ด้วยนะคะ อืม ไพ่ประจำตัวของท่านนะคะ สองใบนี้ บางท่านในใจของท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่า อืม ความรักของท่านครั้งนี้ มันดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะแต่งงานนะคะ บางท่านยังคงรอคอยนะคะ ความรัก ครั้งเก่าอยู่นะคะ ยังคงสับสนว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอาจจะ ฉันต้องการจะ เหมือน จับปลาสองมือบางคนเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าก็ยังสับสนเพราะว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อ อันใดอันหนึ่งนะคะ มันเป็นความรักที่ไม่มั่นคง เป็นความรักที่ ผู้ใหญ่หรือเพื่อนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้นะคะ ทำให้คุณลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ อีกใจหนึ่งนะคะ คุณก็ยังสับสนนะคะ เหมือนหนึ่งในสองของคุณเนี่ย คนหนึ่งจะเป็น เอ่อ แฟนเก่าของคุณนะคะ คือคุณเองอย่างที่บอกว่ามีความรักสองคนนะคะ คนหนึ่งก็คือเป็นคนที่รักกันมาตั้งนาน มีความผูกพันกันมาเนิ่นนานนะคะ แต่ว่าคุณเองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า ผูกพันกับเขาแหละ แต่ว่ารักอีกคนหนึ่งมากกว่า แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยก็เกิดอาการเหมือนว่า จะมีปัญหาถ้าเกิดคบกันก็อาจจะ ไม่สามารถแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันได้นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้นะคะ ใจคุณก็อยากจะ อืม จัดการเรื่องความรักครั้งเก่าเนี่ยให้มันหมดไปสักทีนะคะ บางท่านเนี่ยถึงขั้นบล็อกกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คือว่า ไพ่เนี่ยออกมาบอกว่าช่วงนี้ Wheel of Fortune ออกมาหลายใบเนาะ อาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ดีนะคะ เพราะว่าเพิ่งผ่านวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มาด้วยเนาะ เอ่อ อะไรที่ก็ตามนะคะที่มันไม่ค่อยดีนะคะในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ไพ่ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ มันก็มีขึ้นแล้วก็มีลงนะคะ อะไรที่ลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาอีกนะคะ เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ในชีวิตของคุณที่ดีขึ้นจากเดิมแน่นอนนะคะ ทีนี้ดีเรื่องอะไรก็คืออาจจะได้เริ่มต้นนะคะ คุยกันนะคะ กับคนรักเก่าของคุณหรือว่าคนที่คุณคิดถึง หรือบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คุยกับคนใหม่ๆนะคะ รวมถึงบางท่านเนี่ยอาจจะได้ได้ข่าวดีหรือว่าได้เริ่มต้นงานใหม่ๆด้วยในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ อืม แต่ไพ่อีกใบหนึ่งอ่ะบอกว่า ถ้าคุณเนี่ยได้กลับไปคุยกับคนรักของคุณหรืออะไรก็ตามนะคะ เอ่อ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือผ่านการแต่งงานมาก่อน ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เพื่อนของคุณหรือว่า เอ่อ ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยในการแต่งงานนะคะ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเนี่ย อืม ถ้าคุยกันเนี่ยคุณอาจจะมีการทะเลาะกันก็ให้ระวังด้วยนะคะ จากการที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพูดจาที่ ตรงไปตรงมาทิ่มแทงจิตใจนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวนะคะ ไงก็ตามเนี่ย เอ่อ นอกจากเรื่องความรักแล้วเนาะแม่หมอเสริมให้อีกนิดนึงก็คือให้ระวังในเรื่องของ เอ่อ การเงินนะคะที่ดูเหมือนว่าจะขาดแคลนนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเรื่องการเงินเนี่ย ก็จะไม่ได้สนับสนุนเหมือนอย่างที่เคยผ่านมานะคะ ไพ่ Energy ใบสุดท้ายก็คือเป็น Two of Swords Reverse นะคะ เอ่อ เหมือน เอ่อ ในช่วงสัปดาห์นี้นะ เป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยได้ตระหนักถึงความจริงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครที่เคยออกหลอกตัวเองมาในอดีต คุณสามารถตระหนักได้ว่า อ๋อ ความสัมพันธ์ที่มันค้างๆคาๆติดๆขัดๆอยู่ในเวลานี้นะคะ เป็นเพราะว่า ถ้าคุณคบกับคนที่คุณรักแล้วเนี่ย จะทำให้บ้านร้อนนะคะ บ้านใดบ้านหนึ่งร้อน หรือว่าบ้านแตกได้นะคะ บ้านไหม้นั่นเองนะคะ เหมือนหลายคนจะเริ่ม ตระหนักได้ถึง เอ่อ ปัญหาในจุดนี้นะคะ ระหว่างคุณและคนรักนะคะ เราก็มาดูกันก็คือสรุปว่าในไพ่ของสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีทั้งดีและแย่นะคะ บางคนก็จะรู้สึกว่า อืม ถูกทอดทิ้งนะคะ แต่ว่า ความรู้สึกถูกทอดทิ้งเนี่ยอาจจะยังอยู่ แต่ว่าคุณอาจจะได้ เอ่อ เริ่มพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถเคลียร์ปัญหาให้มันหมดไปโดยสิ้นเชิง แต่ดูเหมือนว่าคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้กลับไปคุยกลับไปเคลียร์ในความสัมพันธ์ ถึงสุดท้ายแล้วมันจะเคลียร์กันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นักนะคะ ก็ลองดูเนาะว่าจะเป็นอย่างที่พี่แม่หมอทำนายไว้หรือเปล่านะคะ ทีนี้แม่หมอเนี่ยจะขออนุญาต ใช้ไพ่ ขอคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พระพิฆเนศนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าท่านจะให้คำแนะนำว่าอย่างไรนะคะ ขอ Universe นะคะ ช่วยให้คำแนะนำนะคะ กับชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ แตน protection นะคะ ไพ่ออกมาว่าเป็น protection ก็คือ เอ่อ ไพ่ออกมาบอกนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะบอกว่าคุณได้รับการปกป้องนะคะ จากพระเจ้าหรือว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ เอ่อ หรือว่าจักรวาลนะคะ คอยปกป้องคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เดินหน้าลุยได้เลยนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไร ขอให้เชื่อว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้น เป็นสิ่งที่จักรวาลได้วางแผนไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกุมขอโทษค่ะ เราราศีตุลทุกท่านนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้นะคะ ท่านผู้ฟังนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ